วัตรบริษัททั้งหลายและลูกหลานที่รักสำหรับวันนี้มาพบกันเรื่องพระมโหสถต่อไปเรื่องพระมโหสถนี่เนื่องในปัญญาวันนี้ก็จะมาว่ากันเรื่องการวินิจฉัยเรื่องในโคการเตียอย่าลืมนะในโคและการเตี้ย โคตุนิระโอคอควายลอจุลาในคนคนลากาลกอไกอเซราลุลาแล้วก็เตี้ยนี่เ <c> ป <oughs> ็นการใช้เวลาไี่เป็นการใช้ปัญญาเรื่องนี้นะทุกเรื่องนในเรื่องนี้เกีย่ยวกับปัญญาสดๆท่เรียกว่าโหสดเพราะว่าในคนในคนละในคนและการเป็นคนเตีย้ยผิวดำ ผิวดำเป็นมันมันก็หมึกเขามีพัญญาชื่อว่านางทีคาตาลาวันหนึ่งในโคละการบอกกับพัญญาว่าจะไปเยี่ยมบิดามารดาให้จัดเสบียงสำหรับการเดินทางไปการเดินทางเคือไปกินในระหว่างกลางแล้วก็เอาขอนมไปฝากบิดามารดาด้วย นี่แสดงว่าในคนราการนี้เป็นคนเป็นคนมีความกระตัญอยู่รู้คุณบิดามารดาดีความประพฤติเช่นนี้ก็ควรจะเป็นตัวอย่างเพราะว่าบิดามารดาของเรานะถึงแม้ว่าจะเลี้ยงเรามา,มาเป็นเงินแสนก็จะสร้างร่างกายของเราขึ้นมาได้ให้เติบโตต้องใช้จ่ายเงินเป็นเงินแสนเป็นเงินแสนได้วิชาความรู้อีกม็มาก การเท่าขนมไปให้นิดหนึ่งของไปให้หน่อยหนึ่งถ้าจะเปรียบกับค่าของคุณค่าที่ท่าน,านเลี้ยงเรามามันก็เทียบไม่ได้แต่ว,ว่าอาศัยกําลังใจที่เรามีความกระตันยูรู้คุณในท่านท่านย่อมดีใจไม่หเ็ไม่บุรมีความรักของท่านมีความกระตันยูรู้คุณที่เรื่องนี้มัเป็นความดีที่เราสร้างกันแบบง่าย ที่จะคิดว่าของนิดของหน่อยพ่อแม่จะมีของดีกว่านี้เยอะยาวไปเลยการคิดอย่างนั้นไม่ถูกเพราะเราไม่ได้ถือว่าของนั้นมีค่ามากแค่น้อยมันมันเป็นการแสดงถึงน้ำใจของของลูกที่มีความกตัญญูรู้คนกับบิดามารดาหรือไม่เท่านั้นเมื่อพัญญาจัดเสร็จหัวเมียก็อ,อกเดินทางไปถึงแม่น,น้ำแห่งหนึ่งมีกระแสน้ำไหล แต่ว่าตื่นฝ่ายผัวเป็นคนเตี้ยเนี่ยนะฝ่ายผัวเป็นคนเตี้ยแล้วก็เป็นคนขี้ขลาดไม่กล้าจะข้ามน้ําไปมีความรู้สึกนึกคิดว่าไอ้น้ําไหลแบบนี้ตัวเราเป็นคนเตี้ยมันอาจจะลึกถ้าจะข้ามไปมันอาจจะจมตายเช่นใดจึงได้ยืนเปรึกษากันอยู่กับปัญญาที่ริมฝั่งแม่น้ํา มาขนาดนั้นก็มีชายเข็นใจคนหนึ่งเข็นใจเขาเป็ว่าคนจนชื่อว่าในทีฆะปิดิีไอทีฆาเนี่ยยาวไอปิดิหลังเป็นว่าในในใน,ในทีฆะปิดิเนี่เป็นคนหลังยาวแล้วเป็นคนจนเดินเรียบมาตามชายฝั่ง พอมาถึงตรงที่สองคนพ่อเมียเยืนรทสากันอยู่ผัวมีเห็นในทีค้าปิติยึงถามว่าแม่น้ำนี่ลึกหรือว่าตื่นจ้าเอาคนแล้วตอนนี้มาเจอความย่งหรือแล้วเรื่องของมีจะหายสิในทีค้าปิติเดาว่าว่าไอ้เจ้าผัวเมียคนนี้นี่คงจะกลัวน้ำไม่กล้าจะข้ามยังตอบว่าแม่น้ำนี่มันลึกมาก สัตว์ร้ายก็ชมเอาแล้วแ้อีตาคนละกาเนี่ยจะเป็นคนที่ขลาดอยู่แล้วไปบอกแบบนั้นในความสันสะท้านมันก็เกิดขึ้นสำหรับัวอมียทั้งสองท่านยังถามว่าก็ท่านน่ะจะไปไหนแล้วจ๊ะนายที่าพิธีเขาบอกว่าฉันจะข้ามไปฝั่งโน้นเหมือนกันที่เขาพูดแบบนี้เขามองดูเมียเห็นเมียในคนละการสวย แต้เป็นคนสดทรงดีลักษณะส,สมทรงสมกับที่เป็นหญิงงามแต่ว่าในคนรัการเป็นคนเตีย้ยไอ้ความโลภในเมียเขาก็เกิดขึ้นเม่อฝ่ายพัญ,ญาสามีคือผมเมทังสองอยังถามว่าท่านจะไปอย่างไรแล้วะก็ในเมื่อน,น้ํามันลึกกระแสน้ําก็ไหลยอย่างนี้สัตว์ก็มากสั์ด,ดุก็เยอะจ,จระเข้ก็มากท่านจะไปยังไง ในที้าปิติเขาบอกว่าฉันไปได้ก็เคยข้ามไปมาอยู่สมอเสมอไอสัตว์แถวนี้นมันชินกับฉันคือฉันมีกระถาวพิเศษสามารถจะป้องกันอันตรายที่เกิดจากสัตว์ร้ายได้ทั้งผัวท้องเมียรู้สึกดีใจที่นี้พาก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ท่านกรุรณาพาเราต้องสองไปด้วยได้ไหม ในที่ข้าพิธีเห็นพอใจดีใจแล้วมาแผนการของเราสําเร็จที่นี่กล่าวว่าเราจะพาท่านเป็นคราวเดียวสองคนะไปไม่ได้ล็อกขอให้ไปในทีละคนก็นแล้วกันใครจะไปกับเราก,ก่อนก็ได้เพราะว่าการไปนี่มันนองอุ้มกันไปนี่คือต้องประคองกันไปถ้าอยู่ไกลกันดีไม่ดีสัตว์ร้ายมันจะกัดท่านเข้า ในคนละการอี่บอกว่าเอานี้ก็แล้วกันนะคุณพาพัญญาของฉันข้ามไปก่อนแล้วคุณก็กลับมารับฉันที่หลังใน่ทีราการก็รับคำจึงให้นางทีรากาตาจึงให้นางทีพระตาลาขี่คอร์มาลงทุนจัดนะไอ้น้ำนี่มันลึกเนี่ยเธอ ฉันไม่เก่งฉันทรงตัวเก่งเธอเดินไปได้ไม่ได้เราต้องขี่คอเช่นไปไปนายขี่คอแล้วก็พาลงไปในน้ําทําย่อตัวลงไปต่ําให้เห็นว่าน้ำนั่นลึกแสนลึกในโคละกันยืนมองดูก็คิดว่าแหมเจ้านี่ตัวมันยาวมันสูงขนาดนี้น้ำถึงคอใครก็ะไรจะเข้าจมูก คนสูงขนาดนั้นยังเหลือแต่แค่คอถ้าหาว่าเราเป็นคนเตีย้ยคงจะไม่มีโอกาสโ่ได้แน่เลยในที่ข้าปิติพานาทีข้าตาลาไปถึงฝั่งแม่น,น้ำก็พูดเกี่ยวอย่างโน้นอ,อย่างนี้จนานางทีนะคข้าจนานางทีข้าตาลาเนะี่ยหมดรักในผัวเกา่านี่ในการสัมผัสระหว่างตั้งชายกับหญิงว่าสิ่งนี้มันก็ยุ่งๆอยู่เหมือนกัน เพราะว่าความจริงผัวเก่าเป็นคนเตี้ยนี่พัญญาเขาทรงสวยเห็นในนี่ตัวยาวๆก็เลยนิกรักเลยหมดรักผัวเก่าอันนี้ก็มาหลงรักในทีค้าปิธีถึงก็ฝากเนื้อฝากตัวขอร่วมเป็นสามีปัญญากันต่อไปเอาแล้วสิไอความรักที่มันเกิดเสมันเกิดได้ไม่ยาวเมื่อทั้งสองข้ามาถึงฝั่งนั้นแล้วก็ชมเชยเชิงกกันก เอาสเสบียงที่เตรียมมาที่เมียติดตัวไปมากินต่อหน้าในคนละการในคนละการก็ยืนเชิงเงอมองดูอฝั่งหนึ่งพอสองคนกินเสร็จก็พากันเดินทางต่อไปไม่ฟังเสียงที่ในคนละการแต่คนให้มารับดีแล้วนี่เอาใช้ความที่ขลาดโนกหลานที่รักจํำให้ดีนะคนที่เขามาพูดอะไรให้เราฟัง าบอกว่าอย่างโน้นดีอย่างนี้ดีจงใช้ปัญญาไขาควรพิจารณาเสียก่อนจะเชื่อใครง่ายๆแต่ว่าทางนี้หลวงปู่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่เชื่อใครเลยซะ,ะเลยตัวหาเหตุหาผลว่าไม่ควรไม่ควรไอ้น้ำลึกน้ำตื้นแค่นี้เนี่ยเรายังไม่จําเป็นจะต้องถามเขาอันดับแรกเราค่อยๆเดินลงไปก่อนแต่แสายน้ํามันแรงพอที่เราจะยันตัวได้ไหมถ้ามันลึกเกินไปแล้วก็ถอยหลังขึ้นมา นี่เพราะอาศัยการใช้ปัญญาพิจารณาในคนละการจรึงได้ตอเสียท่าเขาเสียเมียนี่มากราซะในคนละการเห็นสองคนควงแขนงกันเดินไปก็เกิดโกรธจัดเห็นเขาพาเมียหนีไปนี่จึงได้ตัดสินใจเอาแล้วตายเป็นตายแล้ววะเมียคนมันหาได้ยากไอเราเป็นคนตุยเนี่ยหาเมียยากรูปร่างมันไม่สวยไม่สง่าพาเขยไม่เขา ตัดชินใจว่าตายเป็นตายโดดลงไปในน้าตั้งใจว่าตายก็ยอมให้ยอมตายเพราะเมียนะก็ต้องคิดความจริงเป็นของหาย,ยากแต่ก็ไม่แน่นักสําหรับคนที่มีความฉลาดในการพูดก็คงหาไม่ยากเหมือนกันเพิ่นโดดลงไปยังรู้น้ําตื้นคิดแต่งในว่าเสียรู้คนไปแล้วหนีหนไหมละ่ะ การไม่พิสูจน์เสียก่อนไม่ใช่ปัญญาใครคนเสียก่อนไม่ทดลองก่อนอยู่ๆก็มาเชื่อเขาเฉยๆไม่ดีระวังสมัยนี้มีคนคอยยุให้รำทำให้รรยอยู่เสมอเมืม่อฟังแล้วก็อย่าเิ่งไปเชื่อเขาจะได้รีบลุยน้ำไปถึงถึงฝั่งที่ว่าตายจริงให้น้ำมันแค่แค่คอเท่านั้นนี่แ่ตัวเตี้ยนะ แทน,นท่านที่ข้าปิติเราอาจจะแค่เอวนะเมื่อขึ้นจะฝังได้ก็วิ่งไปจนทันคนทั้งสองคว้าข้อมือนายที่ข้าปิติถามว่าไออันดาพันนี่มึงพาเมียกูไปไหนนายที่ข้าพิติก็เอากล่าวว่าไอ้ถอยนี่เมียมึงมาะไรวะไอ้คนแคระไอคน,คอคนี่โด คุแล้วก็ผลักในคนละการกระเด็นไปแล้วก็ทําท่าจะเดินต่อไปในคนละการหันมาจับข้อมือข้านานทีคาตลาดเมียตัวเองก็ถามว่านี่เองจะไปไหนข้า ah, ทํางานมาเจ็ดปีจึงได้เองมาเป็นเมียหมายความว่าเขาจะได้เมียเนี่ยเขาต้องรับจา้างทํางานมาถึงเจ็ดปีจึงจะได้เงินไปแต่งเมีย การโต้ถิงของคนทั้งสามให้เป็นไปอย่างเผ็ดร้อนแล้วก็ยืดยื้อกันแย่งยื้อกันไปแย่งกันมามืองก็ดึงกูก็ดึงตอนนี้มันก็อยู่ที่คนกลางไอ้คนกลางม่ไปรักในทีฆาตวิติเสร็จแล้วเนี่ก็เลยช่วยดึงซะอีกเจอทั้งดึงกันไปดึงกันมามาใก,กล้โรงอันวิจิตสนักงานของท่านมโหสถมันดึกรูหลานที่รัก การตัดสินยังต้องเกิดขึ้นแล้วในตอนนี้ลองนึกสิลองคล่ครมดูทีนะว่าคนไหนเนี่ยถ้าเราพบประเภทนี้เข้าถ้าเกิดยื้อแย้งสามีพัญญาเพื่อจะยิแยงเมียกันขึ้นมาแบบนี้ <c oughs> เราจะรู้ได้ยังไงทั้งที่ผู้หญิงนะเราไปรักเขาแล้วจะตัดสินแบบไหนที่จะถูกต้องว่าใครเป็นสามีพัญญานึกออกมาจ้ะ ถ้านึกไม่ออกหรือนึกออกก็ลองทิ้งไว้ก่อนลองฟังต่อไปว่าโมโหโสถจะทำยังไงท่านมโหโสถจะเเรียกคนทั้งสามเข้ามาเมื่อไต่ถามได้ความแล้วว่าต่างคนต่างแย่งเมียกันตอนนี้ก็เลยไม่แน่ใจไม่แน่ใจหรือว่าท่านอาจจะแน่ใจแต่ถ้าว่าเพื่อให้ความมั่นใจว่าการตัดสินไม่ผิดเกิดขึ้น จะให้แยกกันไปอยู่คนละแห่งนี่ก,ก็เรียกมาถามทีละคนเรียกในที้าปิติมาถามก่อนว่าท่านชื่ออะไรในที้าปิติก็บอกว่าข้าพเจ้าชื่อว่าที้าปิติถ้มามโอสถยิงถามว่าเมียท่านชื่ออะไรตอนนี้ยุ่งแล้วถ้ามาเอิญเขารู้ชื่อเมียมาก่อนจะว่ายัางไงนาทีฆาปิติจะอึกอัด ก็ไม่ทันในถามชื่อผู้หญิงที่ตนพามาจึงบอกชื่อไปอย่างอื่นบออิโลโทเลไปความจริงการสอบสวนนี่ไม่ยาก <c oughs> ถ้ารู้จักชื่อก็อาจจะถามที่าน,นอื่นต่อไปได้ท่านมาโหสถถามต่อไปว่ามารดาวนดาของท่านน,นชื่ออะไรในดี่คาบิติก็บอกชื่อวิดามันดาของตนโถพราพ่อแม่ของตน ท่านมหสถดติงถามชื่อบิดามารดาคนหญิงที่ตนอ้างว่าเป็นเมียตอนนี้และลูกหลานที่รักจําให้ดีนะนทีฆาบิติี็บอกชื่อไม่ถูกบอกเป็นชื่อใดชื่อหนึ่งก็ได้เขาบอกท่านมหสถโรดตงให้กําหนดใครทุกคนที่นางที่นันจาถ้อยคาไว้แล้วก็ให้นิน,นทีฆาบิติีออกไปเรียกในโคลการมาถาม ถามเช่นเดียวเป็นก่อนในโครงกรารตอบถูกตามความเป็นจริงเพราะว่าเขาต้องรู้จะเป็นโลกของใครดีไม่ดีเขาอาจจะร่วมเมียเขาชอบกินอะไรเป็นคนที่มโหโทโสแล้วยิ้มแย้มแจ่มใสเก่งท่านมโหสถจึงเนรียกนางทีาตาลากมาถามว่าเธอท่านชื่ออะไรให้ทีฆตานางทีฆตาลาก็าตอบว่าดิฉันชื่อทีทาตาลาเจ้าค่ะ ่านโมโหสถถามว่าสามีของท่านชื่ออะไรนั่นที่ค้าตาราก็ไม่ทันรู้จักชื่อ,อกันจะได้โผลวสักทีเดี๋ยวโผลใหม่ลืมถามชื่อไอความรักมันเกิดขึ้นแหมว่าก็เดียวเดียวเท่าน,นั้นถามไม่ทันก็บอกชื่อผิดไม่ตรงกับในไม่ไม่ได้บอกว่าเปียที่ค้าปิติท่านโมโหสถถามว่ามารดาบิดาของท่านชื่ออะไร นางที่ฆาตาลาก็บอกชื่อมันดาบิดาของตนรรท่านโมโหสดจึงถามว่าบิดามันด,ดาของสามีของท่าน,นชื่ออะไรนางที่ฆาตาล่าไม่รู้ว่าในตัวยาวนั่นพ่อแม่ชื่ออะไรเขาบอกไปถูกบอกไปชื่อหนึ่งท่านโมโหสดบันิตจึงได้ซักถามทั้งทุกคนแล้วจึงได้เรียกนายที่ฆาตบิติกับในคนรายการมาพร้อมกันแล้วก็ถามขึ้นต่อหน้ามหาชนว่า ค่อยคำขอานางธีฆาตาลาเนี่ยสมคำข้านายธีฆาปิติหรือว่าสมกับคำข้านายโคลการคำว่าสมก็หมายตรงกับคำของใครมาหาชนก็ตรัสว,ว่ามันตรงกับคำข้านายโคลการธรรมหสถเนีในตัดสินว่าในโคลการเป็นสาม,มขาีข้านางธีฆาตาลาส่วนในธีฆา,าปิตินั้นเป็นอันธพาล ท่านตัดสินแล้วจึงให้หันมาถามในทีฆาปิติว่าคำตัดสินของเราเนี่ยมันถูกหรือไม่ถูกในทีฆาปิติก็รับสารภาพแล้วก็นำนางทีฆาตราไปมอบเคื่อแต่กในโคนลนการในโคนลนการก็ได้เมียกลับคืนแต่ความจริงเธอเป็นน้องโป่แล้วไม่ยอมรับเป็นคนแบบนี้ดีไม่ดีแกอีกไม่กี่วันจะวิ่งตามในทีฆาปิติไปมันก็จะยุ่ง เราตามเรื่องของเขาเพราะว่าถ้อยคําตัดสินของเหรสดเป็นที่ถูกใจแร้วมันที่ถูกจะมันเป็นการถูกต้องบรรดาบัณฑิตทั้งหลายเหล่านั้นและคนทั้งหลายเหล่านั้นก็พากันเสริญว่าเป็นคนฉลาดหาใครที่มีได้สําหรับในโคลาก,การก็พาปัญญากลับไป ตำบรรดอาอมตาะาทั้งหลายที่คอยจ้องดูเหตุการณ์อยู่เห็นปัญญาธรรมหรสถด,ดีอย่างนี้เจ้าส่งข่าวไปให้พระเจ้ญญาวิเทหราชทรงทราบเพื่อควรจะรับมาได้อย่างเจ้าเท่าสารพัดพิศิีคนนี่เสนอกเป็นต้นนี่กล่าวผูว่าคนที่เชื่อว่าจะเป็นนักปรา์การใช้ปัญญาเพียงเท่านี้ ยังไม่สมควรจะเพิงรับเข้ามายังหาเชื่อว่าเป็นนักปราดที่แท้จริงหมาดูดูคนที่อิจชาดิสยาเขานะ่ะเป็นแบบนี้นะนุ่มปู่จะเล่าเรื่องไปสักเรื่องหนึ่งก็น่ากเวลาจะไม่พอเอาลองรีบปรีบนะตอนนี้ก็มาวินิจฉัยเรื่องของรถมีบุรุษคนหนึ่งนํารถออกจากบ้านเพื่อจะไปจิตระภายนอก ท้าสะกะปราปการนายกเป็นให้ปัญญาอนุภาพขงมโหสถบัณฑิกระจายกระจรทั่วไปทั้งทิศทุกทิศยิงแปลงเพศเป็นมนุษย์มาจับท้ายรถตำรวรเอาไว้ขามาสะะัสกัดในหมายความพระอินนะตำรวนั่นก็ถามว่าท่านมาจาับรถของเราวไว้ทําไมท่นานพระอินก็แปลงก็ตอบว่าเพื่อให้เพื่อไปเป็นเพื่อนของท่านโดคนนั้นพวกวันดีแล้ว ถ้ากันนั้นท่านจงขึ้นมาบนรถนี้ก็แล้วกันแล้วก็เฝ้ารถไว้ให้เราด้วยเราจะไปถ่ายอุจจาระพูดแล้วก็ลงจากรถไปถ่ายอุจจาระท้าวเสกะขึ้นบนแล้วก็ขับหนีไปในรถสมัยนั้นมันเป็นรถมา้ารู้ว่าุเจ้าของรถเมื่อถ่ายเร็จแรกออกมาเห็นท้าวเสกแปลงพารถหนีไปจึงได้รีบออกจากติดตามตะโกนให้หยุด แล้วก็้องถามว่าแกจะเอารถของฉันไปไหนอัวอินก็แปลงก็ตอบว่ารถคันนี้มันเป็นรถของฉันไม่ใช่รถของแกเทียงกันไปถึงกันมาจนต้องถึงที่มโหสถบัณฑิตกําลังเล่นอยู่ถ้ามโหสถบัณฑิตเรียกคนทั้งสองขึ้นมาแต่พอเห็นหน้าก็รู้ว่าคนนี้เป็นตะอินแน่แล้วเพราะลักษณะท่าทางกล้าหาญองอาจตาไม่กระพริบจะลืมนะยักษ์ก็ดีเทวดาคนดีตาไม่กระพริบ ทัางนับแแต่ว่าเทวดาตาไม่กับพิว่าตาสดใสเป็นรบากายน่ารักถ้ายักก็ตาแดงอีกคนหนึ่งนั้นต้องเป็นเจ้าของรถแต่เพื่อการวินิจฉัยให้ชัดแจ้งแก่บรรดามาหาชนอ้อสดจึงถามเหตุที่ไหว้กันก็เพื่อให้ทราบแล้วยังถามต่อไปว่าท่านทั้งสองนะ่ะจะยอมฟังค่อยคำการตัดสินของเราหรือไม่ เมื่อได้รับคำตอบจากคนทั้งสองว่ายอมท่านตัดสินถูกต้องเรายอมรับเพราะสดยังบอกว่าเราจะให้คนขับรถไปท่านทั้งสองจับท้ายรถผู้ผฏิบีติเป็นเจ้าของรถจะไม่ยอมปล่อยถ้าผู้ที่ไม่ใช่เจ้าของรถก็จะจับปล่อยพนะูดแล้วยังชายคนหนึ่งขึ้นไปขับรถเขึ้นมานะท่านสองจับท้ายรถวิ่งตามไป บุรุดเจอของรถวิ่งไปได้หน่อยหนึ่งก็รู้สึกเหนื่อยไม่ไหวปล่อยยศรถยืนหอบแพ็คแขกไฟสะอนินแปลงนี่ท่านเป็นเทวด,ดาก็ไปกับรถไม่ยอมปล่อยทำเอาหโสถบัณฑิตยได้สั่งให้รถกลับมา่อรถกลับมาถึงจึงแจ้งให้มหาชนาาทราบว่าธนาหลายบุรุษคนนี้วิ่งไปกับรถได้หน่อยหนึ่งก็เหนื่อยปล่อยรถอีกคนหนึ่งวิ่งไป กลับรถกลับมากับรถไม่มีเหนื่อยไม่หอบเมื่อก็ไม่ออกทั้งไม่มีความสะทกสะท้านตาก็ไม่กระพริบนั่นคือเท้าสกเกดเทวรัชได้พระอินทร์ตอนนี้น้องปู่ต้องพูดเร็วหน่อยนะเพราะเวลาเหลือน้อยจะไม่ทันแตามโหสดบัณฑิตจินัยมาถามเท้าสักกือพระอินแปลงว่าท่านเท้าสักกดรัศขอโทษท่านเป็นพระอินทร์ใช่ไหม ท่านพระอิงทร์ก็กตอบว่าใช่พ้ามหโหสถถามว่าพระองค์สเสด็จมาเพื่ออะไรพระอินทร์ก็ตอบว่าเพื่อบระกาศปัญญาของท่านพอพูดจบก็กลับเป็นพระอินทร์ตามเดิมพอไปบรรยากาศจัดชมเชยมโหสถบัณฑิตในถ้ำกลางมหาชนไปอันมากตอนนี้ก็พูดถึงอมตะสักหน่อยอมตะเมื่อเฝ้าคอยดูมโหสถอยู่ข้าเห็นความเฉลียวฉลา,ลาดของมโหสถ ทพิจรารณาวิใัยความไม่ถูกต้องและยุติธรรมก็เฝ้าไว้เฝ้าพระเจ้าวิเทหาราชไม่ส่งคนไปแล้วกราบทูลความเป็นมาความสามารถของโมสดว่าแม้แต่พระอินทร์ก็ยังยกย่องสรรเสริญให้ทรงทราบพระกราบทูลว่าเหตุใดจงึงมีรับให้มาเฝ้าพระเจ้าค่ะพระเจ้าวิเทหราชก็จะถามเสนาบัณฑิตเจ้าเท่าสารพัดคิดว่าท่านเห็นอย่างไร ควรใจใมโหสถมาเฝ้าได้หรือยังเจ้าเท่าสรารพ,พัดพิษสี่ท่านมีเสียนกกป็นตน้นเป็นผู้มีจิตสิยาที่ไนกราบทุนกราบทุนว่าบุคคลที่ชื่อว่าเป็นบัณฑิตไดเต้เพียงเท่านี้ขอทรงรอดูไปก่อนเถิดไปเจ้าค่านี่่ยอมไลยแล้วเป็นอันว่ามโหสถก็ยังไม่มีโอกาสได้เข้าเฝ้าพระราชาแได้ว่าถ้าหลวงปู่จะ พูดเล่าให้ฟังต่อไปถึงปัญหาข้างหน้าอีกเวลามันเหลือสองนาทีกว่าๆนี่ลูกรักและนั้นขอบรรดาลูกหลานทั้งหลายการฟังเรื่องราวขาาองมโหสถอาจจะมีบางคนเข้ามาบอกลูกบอกหลานว่ามีมันเรื่องแต่งเล่นเรื่องปร้สูตรนี่เชื่อไม่ได้เป็นิทานใครเขียนขึ้มามอะไรทำไมทราบ อย่างนี้มันเกินวิสัยของคนมนุษย์ธรรมดาจะรู้ได้อย่างไงว่าคนนั้นพปรตินทะนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กตัวเล็กๆเพีงแค่อายุเจ็ดปีจะเก่งกล้าแบบเกงกล้าแบบนี้มันเชื่อไม่ได้ข้อน,นี้ขอลูกหลานทั้งหลายจงอย่าท้อใจขึ้นชื่อว่าปัญญาไม่จะหมายความว่าจะมีกับคนผู้ใหญ่กว่าหรือวแก่กว่าเสมอไปเราจะเห็นได้ว,ว่าบางคนศึกษามาดี เรียนแล้วดีแต่ถืาว่าดีแต่สัญญาคือความจําจําแต่คําเขาว่าจําแต่คำเขาพูดไม่ได้ใช้ปัญญาพิจารณาความให้ท่องเท้ในเรื่องความเป็นจริงก็ทถมไปมีบุคคลบางไรายไม่เคยรู้หนงังสือเลยแต่ก็มีความเฉลาดมีความสามารถกว่าคนที่เรียนหนังสือมาก็มีขึ้นชื่อว่าปัญญานี้มันไม่ใช่วัดถุก ในการศึกษาความรู้มันนั้นมันเป็นทัญนยาคืออ้างตำราเป็นสำคัญตำราในใครเขาเขียนไว้เมื่อไรก็ไม่ทราบมันจะตรงกับความจริงหรือไม่อันนี้ไม่แน่นอนนักมีคนอยู่คนหนึ่งทํางานบริษัทแห่งหนึ่งสมัยโน้นเงินเดือนเงินข้าวของเงินมันสูงแต่ไม่ได้มีความรู้อะไรอ่านออกเขียนได้รับตําแหน่งหน้าที่มาตั้งแต่พานโรง แล่วก็มีความชนานาญใครก็ทําอะไรพันโรงนี้ก็ต้องทําทุกอย่างช่วยเขาทั้งหมดพระสายช่วยเขามาทีละเล็กกันน้อยไอ้ความจําของแกมัน,ด,น,นดีเป็นคนช่างคิดเป็นคนช่างจำํำในที่สุดบริษัทแห่งนั้นเวลานั้นมีเงินเดือนสูงสุดสี่พันบาทคนนี้ได้กลายเป็นผู้ช่วยผู้จัดการเมื่อตราเงินเดือนสี่พันบาทไอความจริง ความรู้เดิมพื้นฐานเดิมไม่มีอะไรแต่อาศัยที่เป็นคนยันหลาดช่างจําแล้วก็ช่างคิดนี่ความคําว่าบัณฑิตก็คือเป็นคนรู้จักคิดรู้จักใช้ปัญญาที่รู้หลานที่รักการฟังเรื่องราวของมโหสถบัณฑิตแล้วก็คิดตามเลยด้วยว่าเหตุการณ์ทั้งหลายแล้วนี้ถ้ามันเกิดขึ้นกับเราบ้างเราจะทํายังไงทําไมถึงตัดสินใจตกข้อนี้เป็นเครื่องที่ท่านทุกหลานต้องมีใช้สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาเจริญจิตะ ก็ขอลาก,ก่อนขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลตรงมีกระดูกหลานที่รักทุกคนสวัสดี